ไม่ค่อยชัดเลยค่ะวงอะไรนะคะ 2PM เหรอคะ เรากรี๊ดดังๆต้อนรับทูตของการท่องเที่ยวเกาหลีขอเรียนเชิญคุณ Nichkhun ด้านหน้าเลย
ถึงตาผมพูดแล้วใช่ไหมฮะ สวัสดีครับคุณ Nichkhun ครับ สวัสดีครับคุณ Nichkhun ครับ
ประทับใจมาก ค่ะ เดี๋ยวนะคะเรามีคำถามนะคะ ค่ะขอไมโครโฟนด้วยค่ะ ช่วงนี้เป็นเวลาที่น้องๆจะได้ถ่ายภาพ Nichkhun นะคะ
วันนี้เมืองไทยรถติดมากครับขอโทษครับเลยมาสายนิดนึง
ฝนตกค่ะ ค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญครับ
ค่ะอยากถามถึงที่มาที่ไปของงานในครั้งนี้ค่ะ แล้วก็เหตุผลที่จัดงานครั้งนี้ด้วยค่ะ ว่าจัดเพื่ออะไร
ถามผมเหรอฮะ คือผมไม่ได้เป็นคนจัดงานผมมาแค่มาร่วมงานเฉยๆ ล้อเล่นครับล้อเล่น ผมว่างานครั้งนี้เป็นงานที่จะเชื่อมมิตรภาพสำหรับประเทศไทยกับประเทศเกาหลีนะครับผมว่าเป็นงานที่ดี งานหนึ่งที่เราจะมาแลกเปลี่ยน วัฒนธรรมแล้วก็ความคิดแล้วก็ความรักความเป็นเพื่อน ซึ่งกันและกันนะครับผมว่าเป็นงานที่มีความหมายแล้วผมก็ได้รับเกียรติมาเป็น ambassador ของงานนี้ด้วยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เชิญผมมาด้วยครับผม
อ่า
เชื่อม สองประเทศนี้ให้เข้ามา เหมือนกับเป็นเพื่อนสนิทกันมากขึ้นนะฮะแล้วก็หวังว่าจะได้เห็นคนไทยในเกาหลีเยอะขึ้นและเห็นคนเกาหลีในประเทศไทยเยอะขึ้นด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับ
มีคำถามอื่นอีกไหมคะ มีไหมคะหน้าที่นี้ยังไงบ้างให้สมกับตำแหน่งนี้ค่ะ
ความตั้งใจยังไงบ้างนะฮะ ผมคงต้องเริ่มจากการเที่ยวเกาหลีให้มากขึ้นนะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะทำงานก็ไม่ค่อยได้ออกไปเที่ยวไหนสักเท่าไหร่ ก็หวังว่า จะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในประเทศเกาหลีที่น่าสนใจให้กับ เพื่อนๆหรือว่า นักท่องเที่ยวไทยคนไทยนะฮะทาง ไม่ว่าจะเป็นทาง โซเชียลมีเดียหรือว่าไง ยังไงก็แล้วแต่นะครับผมว่า น่าจะเป็นทางเดียวที่ผมสามารถจะบอกกับคนไทย ให้ รู้เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศเกาหลีเพราะว่าผมจริงๆผมก็ไม่ได้ทราบเยอะขนาดนั้นนะฮะก็ขอไปศึกษาแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาบอกอีกทีนึงนะครับ
ค่ะ น่าจะครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ฟังเสียงของ Nichkhun แล้วก็ได้ฟังท่าน CEO ได้ตอบคำถามของท่านสื่อมวลชนค่ะ เราขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง 3 ท่านบนเวทีค่ะ ขอขอบคุณค่ะ CEO of KTO ค่ะ KTO Branch Manager และ Ambassador ของเราค่ะ คุณ มิสเตอร์ชองแจมันค่ะ
주태국 대한민국 대사관 전재만 대사님 앞으로 모시겠습니다.
President of the National Institute for International Education, Mr. Kim Kwang-ho.
국립국제교육원 김광호 원장님 앞으로 모시겠습니다.
ขอเรียนเชิญคุณสุภราชสุรางกูลค่ะ President Thai Travel Agents Association. Senior Vice President of Asiana, Mr. Im Chu Jin.
아시아나 이두진 상무님 앞으로 모시겠습니다.
President and CEO of Hotel Lotte, Mr. Song Yong Dong.
롯데호텔 송용덕 사장님 앞으로 모시겠습니다.
President and CEO of Lotte World, Mr. Park Dong Ki.
롯데월드 박동기 사장님 앞으로 모시겠습니다.
และเชฟที่ปรุงบิบิมบับนะคะจาก Asiana Airlines ค่ะ
아시아나 의 셰프님 앞으로 모시겠습니다.
ขอเรียนเชิญเชฟด้วยค่ะ โอ้ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราขอเสียงปรบมือให้กับความร่วมมือครั้งสำคัญระหว่างเกาหลีและไทยค่ะผ่านบิบิมบับ Ceremony ค่ะ
박 수 부탁 드립니 다. 감사합니다. 감사합니다. 사진 촬영하시겠습니다. 앞에 카메라 봐주시겠습니다.
ถ่ายรูป
นึกถึง slot machine